สวัสดีครับกับผมนายเดมอนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับรีวิวเกมมือถือที่เพิ่งเปิดตัวได้ไม่นาน นั่นก็คือ Angel Fantasia IDLE RPG ครับ สำหรับคนที่สงสัยนะครับทำไมผมหยิบเกมนี้มารีวิวนะครับ ก็ต้องบอกว่าผมเนี่ยมีความชอบพวก IDLE RPG อยู่แล้ว เพราะว่ามันไม่ยุ่งยากครับ แล้วก็ไม่ต้องอาศัยดวงเยอะ อาศัยแค่เวลา เพราะงั้นพอเกมนี้เปิดนะครับ ผมก็เลยหยิบมาลองเลย Angel Fantasia นะครับ เป็นแนว IDLE RPG ที่มีความคล้ายกับแนวเดียวก่อนหน้าที่ผมเคยรีวิวไว้แล้ว อย่าง IDLE Moon Rabbit นะครับ ที่ต้องบอกว่าผมเข้าไปตอนนี้นะครับ ก็หา ไอ ดี ตัวเองไม่ได้แล้ว เพราะว่าเซิร์ฟเนี่ยเปิดเพิ่มขึ้นมาก แถมอะไรหลายๆอย่างนะครับ ก็เปลี่ยนไปเป็นว่าเล่น แล้วก็เกมนี้นะครับ ผมดูแล้วว่าการเริ่มต้นเนี่ยมันคล้ายๆกัน ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าจะมีการพัฒนาในอนาคตครับ โอเคครับ มาดูรีวิวกัน เกมนี้นะครับ ไม่มีอะไรมาก เข้าเกมปุ๊บ ตั้งชื่อ ไอ ดี แล้วก็เริ่มเล่นได้เลยไม่มีพูดถึงเนื้อเรื่องอะไรทั้งสิ้น ไม่มีระบบสอน ทุกอย่างนะครับ ถูกจับรวมไว้ในระบบ quest ด้านซ้ายมือ ที่ถ้าเราทำตามเรื่อยๆนะครับ เราก็จะค่อยๆเข้าใจระบบของเกมเอง การบังคับเกมนี้ก็ไม่มีครับ ยกเว้นการกด skill แต่เกมก็ตั้ง auto ให้อยู่แล้ว เพราะงั้นสิ่งที่เราทำก็คือการบริหารจัดการเท่านั้น แล้วก็การกาชา ทุกอย่างของเกมนี้นะครับ ได้จากการกาชา โดยจะมีฟาร์มได้แค่บางอย่างเท่านั้น แต่ก็หลักๆก็คือกาชาครับ ซึ่งเกมนี้นะครับจะค่อยๆปลดกาชาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเราเคลียร์ด่านได้ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าเพชรจะไม่พอใช้นะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยผมการันตีว่าช่วงแรกๆเนี่ยหนึ่งล้านเพชรเนี่ยที่เป็นเพชรฟรีเนี่ยหาได้แน่นอน ส่วน rate นะครับก็แน่นอนครับเพชรเยอะก็ต้อง rate ต่ำนะครับ แล้วก็ไม่มีเรื่องของ pity rate ด้วย ก็เดี๋ยวค่อยมาพูดถึงตรงนี้กันนะครับ มาดูเรื่องพัฒนาตัวละครกันก่อนเลยครับ เกมนี้ก็ใช้เงินในการอัปเดต status นะครับ โดย status ไม่ยุ่งยากมีแค่โจมตี critical แล้วก็ critical damage นะครับส่วนอันล่างๆนะครับจะปลดเมื่อการอัปเดต critical เต็มแล้วเท่านั้น แล้วก็เกมนี้นะครับตัวละครเราไม่มี เอช พี ครับ เพราะงั้นไม่ต้องกลัวจะตาย จะเป็นการต่อสู้กับเวลามากกว่า เกมนี้การสู้บอสใน dungeon นะครับจะมีเวลาจับ ถ้าฆ่าไม่ทันก็ไม่ผ่านง่ายๆแค่นั้นเลยครับ โดยพวกไอเทมต่างๆนะครับจะมาจาก dungeon เช่น rune ไอเทมอัพ ability ตรงนี้ผมแนะนำว่าควรสุ่มให้ได้เพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์จะดีที่สุดนะครับ เพราะว่าหลังๆเนี่ย base damage ของเราเนี่ยจะหลักล้านแล้ว นอกจากของสวมใส่ทั่วไปนะครับ ก็ยังมีส่วนที่เรียกว่าปีกนะครับ ที่เราจะได้เมื่อผ่านไประยะเวลาหนึ่ง และก็สามารถอัปเกรดปีกใหม่ได้เรื่อยๆ หากอัปเกรด status ปีกเก่าเต็ม ซึ่งของอัปเกรดนะครับก็มาจาก dungeon เช่นเคย อีกส่วนนะครับเป็นส่วนเล็กๆนะครับ ดูเหมือนจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นั่นก็คือสัตว์ขี่นะครับ อันนี้ก็ได้จากกาชาเท่านั้น แต่ก็มีอีเวนต์อยู่นะครับ ถ้าเราเคลียร์ด่านตามกำหนดก็จะได้สัตว์ขี่มาแต่ว่ากว่าจะไปถึงจุดนั้นนะครับก็นาน เพราะงั้นก็กาชาง่ายกว่าครับ แล้วก็มาส่วนที่สำคัญของเกมนี้เลยนะครับ นั่นก็คือกาชาครับ กาชาเกมนี้นะครับ มีการกดฟรีได้ด้วยการกดดูโฆษณานะครับ แต่ถ้าไม่อยากดูก็เพชรเพียวๆก็ได้ครับ โดยอัตรา drop เกมนี้นะครับ จะแบ่งเป็นเลเวล ถ้าเรากดตู้ไหนเยอะนะครับ เลเวลตู้ก็จะสูง แล้วก็ไม่มีการ reset เลเวลด้วยนะครับ โดยเคสของผมเนี่ย ผมจะเน้นกดตู้ skill เป็นหลักนะครับ ทำให้ตอนนี้ตู้นี้เลเวลสูงสุด แล้วก็อัตรา drop ของ skill นะครับ ระดับสูงก็จะเพิ่มขึ้นเช่นกันนะครับ จากปกติ skill ระดับ R เนี่ยจะออกยากมากนะครับ ก็กลายเป็นว่าตอนนี้ออกง่ายแล้วก็ออกบ่อยด้วย เหลือแค่ระดับสูงสุด เอช อาร์ เท่านั้นนะครับที่ยังยากอยู่ แล้วก็ระบบร้านค้าเกมนี้บ้างครับ เกมนี้ก็มีของขายเยอะครับ แต่หลักๆที่สะดุดตาครับคงเป็นเรื่องของแพ็กเกจปิดโฆษณานะครับ ซึ่งผมเองก็ยังไม่ได้ลองครับ คิดว่าอาจจะไม่ได้เติมนะครับเกมนี้ แล้วก็ต่อมานะครับก็เป็นพวกแพ็กเกจ costume ต่างๆนะครับ ซึ่งของพวกนี้นะครับหาได้ในเกมก็มี แล้วก็ยังมีร้านค้าโฆษณาอีกด้วยนะครับ ที่ว่าแค่ดูโฆษณาก็ได้ของแล้ว ส่วนตัวนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการสละเวลาเล็กน้อยนะครับ เพื่อไอเทมก็เข้าท่าดีครับ แล้วก่อนจบนะครับก็มาพูดถึงอีเวนต์กันบ้าง เป็นอีเวนต์ที่เปิดเกมนะครับ โดยอีเวนต์มีทั้งหมด สาม อัน โดยอันแรกสุดเป็นฟรีครับ คือให้เราทำการสะสมเค้กนะครับ เพื่อแลกไอเทม โดยได้จากการ drop monster ในอัตรา สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยของที่ควรซื้อที่สุดนะครับ จะอยู่ด้านล่างสุดของ list ก็คือ costume ระดับ เอช อาร์ นะครับ ในราคา ห้าหมื่น ซึ่งก็ไม่น่ายากนะครับ เพราะว่าผมหาได้หมื่นต่อวันนะครับ ถ้าซื้ออันนี้แล้วจะแลกอันต่อไหนก็ตามใจเลยครับ อีเวนท์ที่สองนะครับ เป็น Battle Pass ที่ต้องปลดนะครับ แล้วก็ถ้าคุณจะเอาก็คือคุณต้องเติมเพื่อปลดด้วยนะครับ มันจะอยู่ช่องล่าง โดยของรางวัลสุดท้ายของ Battle Pass นะครับ ก็คือ costume ระดับ R นะครับ อันนี้ผมไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าเราสามารถแลกจากอีเวนต์แรกได้อยู่แล้ว อีเวนต์สามนะครับ เป็นอีเวนต์ผู้เล่นใหม่ครับ อันนี้ง่ายๆครับ แค่ฆ่าบอสนะครับ ปลดแผนที่ไปเรื่อยๆ รวมๆแล้วนะครับ ตรงนี้เพชรแจกถึงล้านแน่นอนครับ โดยอีเวนท์ที่สองและสามนะครับ ไม่ได้ระบุเวลาไว้ แต่อีเวนท์ที่หนึ่งนั้นหมดเขตวันที่ สามสิบ กันยายนครับ โอเคครับ สำหรับรีวิวนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เลยนะกันนะครับ เดี๋ยวผมจะฝากโค้ดฟรีนะครับ ไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่าง แล้วเราก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ